ไอเราก็ว่าไปแอบตรงต้นไม้ทำไม ที่แท้ก็กำลังตัดนี่เอง เอาจังสันถึงเฮ็ดจังซี่ล่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่า ปังปีนาศ <laughs> ยืนเหม่อเลยไหมล่ะ วิ่งขย่งก้าวกันลื่นเฉยโถเสียฟอร์มเบิร์ด ไปจ้องแบบนั้นเดี๋ยวรู้เลย เจอ <laughs> แฟนจ้าหนูมาแล้วจ้า <laughs> จะแรงไปไหน แรงจนแซงคนขี่ อะไรดลใจให้ใส่ไอติมอย่างนั้น นั่นปะไรยังพูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> ขำแก้เขินนะดิ กะจะดึงไว้ไม่ให้หมาลงไปในน้ำแต่ดันลื่นตกลงไปเองซะงั้น เวรกรรมเวรกรรม เอ๊ะเด็กฝรั่งสมัยนี้โตไวไปไหมเนี่ย จะสงสารดีไหมเนี่ย ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น <laughs> เจ๊แกคงปิดประตูไม่ได้เพราะติดผมแน่ๆ นึกว่าลิงชอบแต่กล้วยที่แท้ก็ชอบฝรั่งด้วย <laughs> ดูดิเกาะไม่ปล่อยเลย ดูจาก location แล้วที่เมืองไทยแน่ๆ นี่คือปิกาจูจาก multiverse ไหนครับเนี่ย <laughs> ร่างนี้ขี่หลังซาโตชิไม่ได้นะ หลังหักแน่นอน เหมือนจะเห็นชะตากรรมอยู่ลำไร นั่นปะไร แล้วทำไมไม่ผูกโซ่ไว้กับรถล่ะพี่ ไปจับทำเพื่อ มาม่าทำยายอ่ะโพสท่าถ่ายรูปไงลูก เลิศไหมล่ะ ไม่ใช่แม่กู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นั่นคนนั้นน่ะลากเป็นท่อนไม้เลย จะลากกลับบ้านเลยหรือไงเนี่ย เอาเลยเจ๊จังหวะเนี้ยแหละ ไปเลย หมุนไวไปไหมเนี่ย อุ้ย headshot อะไรดลใจให้นั่ง จะพูดว่านั่งก็ไม่ถูกนะ อะไรดลใจให้ขี่เก้าอี้อย่างนี้เนี่ย <laughs> Happy Birthday ครับคุณยาย ว่าแต่นั่นเค้กหรือป้ายหาเสียงครับเนี่ย เจ๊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  <laughs> ก็มัวแต่ถืออะไรอะ ลำบากเพื่อนอีก จะอุ้ยแม่ล่วง จะช่วยเขาแต่เราดันตกน้ำเองซะงั้น อุ้ยหยากระรอกน่ารักจุง เจ๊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 ดีนะไม่ปีนขึ้นหัว เอ้ยยังไม่หัก อีกสักทีนึง เอ้ยเรียบร้อย หมายถึงขาติดเรียบร้อย ไม่ให้ขนมกูกิน กูก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย ชะสะดุดไม้ล้มเสย แต่หนูลูกน่ารักเกินไปมุ้ย นอกจากจะน่ารักแล้วยังแสนรู้อีก ดูดิ เหมือนหมาเลยอะ ทำไมมันงนเงินงนเงินอย่างนั้นล่ะครับ จะหน้าขมำลงน้ำไปเฉย ป๊าดเครื่องนงเครื่องในช้ำหมดแล้วมั้งเนี่ย สะเทือนเรือนลั่นซะ โอ้เบรกไม่อยู่ด้วย โดนต้นไม้จังๆเลยทำให้เด็กมันดู ฮึบว่าอย่าทำตาม พรืด <laughs> ดีกางเกงในไม่หลุด ไปชมการกระโดดน้ำที่ มีอาหารเม็ดสำหรับกวางด้วยเหรอ เอ้าแสบจริงๆ เอาไปทั้งถังเลย เหมือนเจ๊แกจะเล่น hoverboard อยู่นะ อุ้ย หัวโขกไหมเนี่ย เจ้ย <laughs> ยังดีที่ลูกบาสไม่ตกมาโดนหัว โดนแต่ตรูด ฮึสปะเจ้ยขาอ่อนเฉย อย่างน้อยก็ข้าม ดีดดิ้นเป็นไส้เดือนโดนน้ำร้อนลวกเลย อุ้ย อุ๊ปส์ ถึงแม้จะไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ แต่เกือบได้ไปสวรรค์เพราะชิงช้าแล้วไหมล่ะ <laughs> โยนดอกไม้เพื่อไว้อาลัยจะให้ร่วงทั้งแถบเลยอะ เอาอะไรมาต้มน่ะ อ๋อปูนี่เอง <laughs> จะอุ๊ยขวัญเอ้ยขวัญมา เจ็บไม่เท่าไหร่ แต่อายนี่สิ เช็ด อย่ายอมเจ๊ป้ายมาก็ป้ายกลับซะเลยนี่เอา <laughs> อดแดกซะงั้น นายเปิดประตูให้เราหน่อยสิเราอยากเข้าไปบ้างอะ อยู่คนเดียวมันเหงานะ นาย อาเจ้ยนึกจะเปิดก็เปิดอะไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ดูมัน ลิ้นนี่พลิ้วเชียวนะ โอ้ no ร่วมกันไว้อาลัยเจ๊แกใน3 2 1 <laughs> ทับปุ๊บแตกปั๊บเลย อัดดึงอัดดึงอะแควก มันซวบลงไปเลยอ่ะดีนะที่ตกแค่ขาเดียว หันหลังมาซะด้วย <laughs> เดี๋ยวผมขอพาลูกๆไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะที่รัก <laughs> ไปทั้งยวง อ่อนแอก็ล่วงไป นี่คือนิทานหมากับเงาเวอร์ชั่น 2022 <laughs> มาถ่ายกูบ้างดิไปไหนเล่า อุ๊ยกะจะสไลด์ลอดรั้วหรือไง Hello darkness my old friend อุ้ยพ่อล่วงกะจะเซอร์ไพรส์ลูกซะหน่อยแต่ด้านโดนเซอร์ไพรส์ซะเอง โถนั่งปุ๊บคว่ำปั๊บเลยตอนเรียกเรียกคุณลุงแต่พอปั่นไปสักพักเรียกรถพยาบาล แม่เด่นๆเลยนะครับเล่นหน้าเล่นตาซะด้วยเย้ย <laughs> สุดยอดไปเลยคุณลุงฝีมือจัดๆไม่มีโอนเอ็นงนเงียนเลยจะอ้าวอีหยังสัญชาตญาณบอกว่าเจ๊คนนี้มาแรง อุ๊ปส์กระแทกแรงมากยืนอยู่ทำไมลูกมาเล่นกับพ่อเร็ว
หนูขอลาออกจากการเป็นลูกได้ไหมอะ
อย่าถ่ายบอกว่าอย่าถ่ายไงเล่า อุ้ยหาขวบมึงเอ้ยเก็บไม้พายที่ลอยในน้ำ <laughs> พลืดล้มท่าสวย
ไอสัตว์ประหลาดกลองแกเสร็จฉันแน่ ง่าย ของแค่นี้ขังกูไม่อยู่หรอก กระจอก
โอ้ เมื่อกี้อะไรแวบๆเล่นเกมไปก็ระแวงไปนั่นมันตั้งใจปะเนี่ยอุ้ยโคตรแรง สระน้ำน่ะอย่างสวยแต่พี่ผู้ชายน่ะอย่างซวย <laughs> เดินมาดีๆยังตกเฉยไม่ได้ลื่นด้วย เอ้า เจ้านายกูหายไปไหนแล้ว ไปดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นพูลวิลล่ากันครับ <laughs> มายังไงวะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้มันน่านอนเปลเสียนี่กระไร เจะโอ้ยโอ้ยเปลอะไรวะเนี่ยมันนั่งยากจังเลยอ่ะโอ้โอ้กูนอนพื้นแม่มเลยแล้วกัน จะ <laughs> อันนี้หนักกว่าตกสระว่ายน้ำอีก โอ้ยแม่ล้ม มือเจ้ากรรมดันไปโดนกระมังผักล่วงอีก เอื้อ เอ้า นอนเปลอยู่ดีๆ กลายเป็นดักแด้ไปซะแล้ว อีหยังลอยมาวะ จะตกน้ำไหมเนี่ย เชดคาบทัน เอาว่า พี่คนนี้จัดที่นอนอยู่ดีๆ ดันวูบซะงั้น สงสัยนอนน้อย โป๊กเขาให้ <laughs> ประตูแค้นอะไรเจ๊หรือเปล่าเนี่ย เคยไปถีบประตูพังหรือเปล่า จะ <laughs> เห็นแล้วนึกถึงมุกตลกลื่นถาดเลย เพิ่งรู้นะครับว่าไอการยกโซฟา มันก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> หน้าขมำเลย เหตุการณ์เงียบสงบดีจัง เอามาเลยเว้ย กระโดดถีบประตู อย่างคูลเอาซะตัวขาวดำสตันเลย ไม่แน่ลีลาดีนักไม่เล่นสักที เดี๋ยวผมจะให้อาหารปลานะครับ ปลาชนิดนี้ชอบกินเบียร์ นั่นไงมาละ <laughs> นี่เป็นลมชักกันหรือเปล่าเนี่ย แม่แสนรู้จริงๆนะเนี่ย เชื่อฟังมากเลย เจ้าของเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หยุด <laughs> แถมวิ่งมาชนอีก สุดจริง จะเตะตอไม้เหรอครับ เอาเลยเจ๊ จัดไป พอใจยัง <laughs> อุ๊ย หล่นน้ำยังพอว่า แต่แม่งตื้นนี่สิ ไปชมลีลากระโดดสูงของพ่อหนุ่มคนนี้ ที่ใครได้เห็นเป็นต้อง อึ้ง เอ้า ปั่นอยู่ดีๆ ล้มเฉย วิงเวียนศีรษะหน้ามืดหรือเปล่าครับเนี่ย ใจเย็นเจ๊ เจ้ย ห้อยหัวเป็นทอมครูซเลยไหมล่ะ ใจหายใจหงายหมดเลยละสิ ไปดูการแข่งวิ่งสุดดุเดือดเลือดพล่านกันครับ ฝ่ายชายวิ่งแบบสับ พอถึงปั๊บกลายเป็นศพเลย <laughs> แข่งแบบเอาจริงเอาจังเกิน เฮ้เฮ้อุ้ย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 ได้ซื้อมือถือใช้คืนแน่ๆ อุ้ยสระว่ายน้ำสูงจังเลย อยากลงจังแต่โดดไม่ถึงอ่ะอะจึงอะจึง เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย ใครก็ได้อุ้มหนูที ที่ผ่านมาเราได้เห็นคนขี่โฮเวอร์บอร์ดแล้วล้มมามากมายใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้ก็ล้มอีกเช่นกัน พูดทำไม ว่าตีกันไม่ว่าแต่อย่าหางานได้ไหมเนี่ยโถ โอ้ ไหลมาอย่างเท่ แต่เช็ดเข้หน้าขมำซะงั้นโธ่ เฮ้อุ้ยตกใจนะเนี่ยบ้าจริงๆเลยเชียวเล่นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพัดเผาบ้านแม่งเลย อยากเล่นเรือยางแต่ไม่มีสระน้ำเลยเอามาเล่นบนแทมโพลีนก็ได้เหรอ เออ <laughs> เอากับเขาสิ เอ้ยดีนะหวดโดนคุ้มค่าแก่การล้มยิ่งนัก ลงเรือน้อยลอยวน <laughs> วนไม่พอเกือบคว่ำอีก คู่แข่งทาซานอันนี้ทาจะสมสาร <laughs> น้ำกระจายแรงมาก สุดยอดเคยเห็นแต่ขี่จักรยานยกล้อนี่ยกทั้งคัน
เขาไปแล้วนะตัวเอง ฮึบอะจึงอะจิงเนี่ย
ท่าดี เข้าเต็มๆไม่ได้เข้าหลุมนะเข้าหน้าตัวเอง เฮ้พวกก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะแล้วเจอกัน